สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้งโลดหรือเดนบางบ่ออยู่นะครับอยู่จังหวัดสมุทรปราการนี่ วันนี้มี power Honik นะครับรุ่น gha 5000 ตัวนี้มาเสนอนะครับ volume หนึบๆเลยนะครับทั้งซ้ายและขวา เจ้าของใช้งานดีนะครับ ดูแลดีมากอาจจะมีฝุ่นเกาะเล็กน้อยนะครับแต่ volume หรือการใช้งานทุกอย่างก็ ปกตินะครับ ตัวนี้ขับ 18 นิ้วได้ 8 ดอกนะครับ6 ดอกก็ได้ 8 ดอกก็ได้ 4 ดอกก็ได้นะครับส่วน 21 นิ้วได้ 4 ดอกนะครับ สบายๆถ้าโครงปั๊มก็ได้ 8 เลยนะครับ ราคา 14,500 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้มีกล่อง rack ให้ด้วยนะครับแถมกล่อง rack ให้ด้วยนะครับกล่อง rack ก็ยี่ห้อคอมแพคเลยนะครับอาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับมารับเองรถได้นะจ๊ะส่วนด้านหลังเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ด้านหลังปุ่มสวิตช์ทุกอย่างก็ปกตินะครับ ไม่มีคอกแคกไม่มีอะไรเลยนะครับเลื่อนปิดก็ง่ายนะครับ สนใจนะครับมาดูสินค้าที่ร้านก็ได้นะครับหรือ นะครับจะส่งก็ได้นะครับเรายินดีบริการทุกอย่างเลยนะครับฝาหน้าฝาหลังเรามีปิดทั้งหมดเลยนะครับ สภาพเครื่องปกติใช้งานได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ทางร้านยินดีรับบัตรเครดิตนะครับทุกธนาคาร AEON First Choice ก็รับจ้ายังไงมานะครับมีส่วนลดให้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้วันที่16หวยออกขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ